สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม ARK นะครับ โดยจะเป็น map ใหม่ครับ ชื่อว่า map Apako Islands นะครับ อืม จะเป็นยังไงครับ เรามาติดตามชมกันเลยดีกว่า อ่า ก่อนอื่น ก่อนจะสำรวจผมขอบอก เกี่ยวกับ map นี้สักสอง สาม สี่ ห้า หก เออ ไม่เกินหกข้อครับ ก็คือหนึ่ง map เนี้ยจะมี monster น้อยครับ ผมเดินมาสักพักแล้วครับ ก็ไม่มีเลยครับ ผมเข้าใจว่า development เขาต้องการให้เราแบบเป็นมนุษย์คนแรกที่บุกเบิกเกาะนี้เป็นไงโอ้โหไงก้าวแรกของมวลมนุษยชาติช่วยมวลลิ้นพันโอเค เห็นไหมในน้ำก็ไม่มีครับ อืม แล้วก็สองนะครับ แผนที่ แผนที่เกมนี้จะเป็นแบบนี้เห็นไหมเป็นแบบเก่าครับ เนื่องจากเราเรามาที่นี่เป็นคนแรกครับ คงไม่มีแผนที่หรอกจริงไหมฮะ ใช่ไหมเนื่องจากผมก็เป็น development เหมือนกันผมก็เข้าใจครับ เขาคงต้องการจะสื่อแบบ อืม มาครั้งแรกมันจะมีแผนที่ได้ไงใช่ไหม เขาก็เลยทำให้เป็นเงี้ยฮะ ตามที่เห็นเลยฮะ ก็เลยไม่มีแผนที่ฮะ อืม อย่างที่สามนะครับ แผนที่นี้เรื่องเสียงครับ จะไม่มีเสียงสำหรับแผนที่นี้นะครับ อืม ผมก็เป็น development เหมือนกันนะครับ ผมก็เข้าใจครับ ผมว่าสาเหตุคงเป็นเพราะ เพราะอะไร เพราะว่าที่เนี่ยเป็นที่เงียบสงบครับ เป็นไงโห เป็นที่ที่เงียบสงบปราศจากผู้คนมันเลยไม่มีเสียงครับ เขาเลยไม่ใส่เสียงมาครับ เนื่องจากผมก็เป็น development ฮะ หรือจะเรียกภาษาไทยว่านักพัฒนาฮะ ไม่ว่าจะเป็นผสมปูนสร้างบ้านสร้างไม้ผมรับหมดฮะ หรือจะเรียกง่ายๆว่ากรรมกรก็ได้ฮะ โอ้ไม่ใช่โอเค โอเค ก่อนจะสำรวจแมปนี้ครับ ก่อนอื่นเลยต้องหาบริการขนส่งมวลชนนะฮะ ในคลิปนี้ผมก็จะหาแท็กซี่ครับ ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่า ก่อน ก่อนจะไปหาผมคงต้องเข้า Google หาวิธีเรียกแท็กซี่ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวตัดคลิปสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน อืม หลังจากผมหาแท็กซี่มาเนิ่นนานในที่สุดผมก็เจอแท็กซี่เลยครับ นี่ไงแท็กซี่ โอเค โอ้ไม่ใช่อีกแล้วโอเค นี่ฮะ กว่าจะเรียกได้นี่โคตรนานนะครับ ผมต้องอะไรอ่ะ หาไม้หา โหยาสลบ โอ้โห กว่าจะเรียกแท็กซี่ได้ ต้องไปดัก ดักระหว่างทางแล้วทุบหัว โอเค ก็จะบิน คลิปนี้ผมกะจะหา อารยธรรมโบราณนะ เห็นมันมีในรูปครับ ก็มีแบบอะไรอะแบบเมืองเก่าๆอะไรเงี้ย ผมก็จะบินหาฮะ ไม่รู้จะเจอเปล่า ไม่รู้จะหานานเปล่าก็บินหา โอ้หาง่าย เอ้ย <laughs> โอ้โห บินมาบินมาแป๊บเดียว เมื่อกี้ผมหาวิธีเรียกนกโคตรนานอ่ะ พี่แกเดินบินมานิดเดียว แค่ข้ามฝั่งธนมานิดเดียว พี่ครับพี่ครับ ค่าแท็กซี่เท่าไหร่ครับ ห้าสิบน้อง ห้าสิบเลยเหรอครับ มันไม่แพงไปหน่อยเหรอครับ ก็ราคามาตรฐานน้องเอ้ย โอเคครับ งั้นก็ได้ฮะ เดี๋ยวผมขอหยิบตังค์สักครู่ครับ มึง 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 ใครน้องมึง มึง ห้าสิบบาทเหรอ หืมสัส ไป ห้าสิบบาท โอ้โห มีปัญญาจ่ายเว้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย หิวเว้ย ค่าหิวแม่งจะหมดละ เย็นนี้กินเนื้อนกดีกว่า เฮ้ย เนื้อนกแท็กซี่ มึง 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ คืนนี้ คืนนี้แหละ อืม หลังจากเดินมาสิบชั่วโมง มึง อืม จะได้กินเนื้อนกแล้ว นี่ อืม โอเค นี่ อืม ที่นี่แหละ น่าตั้งแคมป์ไฟยิ่งนัก มึง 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 นก มึง ต้องเจออย่างงี้ แท็กซี่โกงราคา เฮ้ย โอ้ย พวกแท็กซี่โกงราคา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่ นี่ เดี๋ยวดู ดู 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 อ๋อ นี่ เนื้อ เนื้อ เออ นั่นนะ จุด โอ้โห จุดไฟแล้ว โกงราคากูดีนัก มึง เป็นอาหารเย็นกูอะ <laughs> มึงเอ้ย ขอบคุณมาก แต่ แต่ก็ อยากจะบอกคือ พวกแท็กซี่โกงราคาครับ มันมีมานานแล้วสิ ตั้ง สองร้อยหกสิบห้า ล้านปีก่อน นี่ นี่ มึง มึง แดกแม่ง โอ้โห อร่อยเหลือเกิน เนื้อ เนื้อ เนื้อแท็กซี่ <laughs> มึงเอ้ย ขอบคุณมาก ที่โกงราคา ขอบคุณมาก โอ้ย เมื่อกี้เหมือนคอมค้างอีกแล้วฮะ ก็เมื่อกี้หลังจากจ่ายเงินค่าแท็กซี่ไปครับ ก็มาเลยดีกว่า นี่เห็น เห็นเมืองป่ะ เฮ้ย มันมีคนจุดไฟว่ะครับ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงฮะ เมื่อกี้ที่ผมบอก ผมนึกว่าผมเป็นคนแรกนะครับ ที่ ที่มาบุกเบิกเกาะนี้เป็น คนแรก แต่มันไม่ใช่แล้วอะ มันไม่ใช่ ดู ดูร่องรอย มัน มันมีคนมาก่อนผมอะ ดูดิ ไฟ ไฟยังจุดอยู่อะ แปลว่า เท่าที่ผมสันนิษฐานนะครับ มันต้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ มันไม่ไกลไปไหนแน่นอนนะครับ มันต้องอยู่ใกล้ๆเนี่ยฮะ ผม ผมว่ามันอยู่ในตึกแน่เลย ผมต้องเดินหานะครับ อ่า แล้วก็ จะบอกว่า texture รู้สึกเวอร์ชันนี้แม่งบั๊กอยู่ฮะ เลยแม่ง แม่งเลยเป็นเงี้ย เหลี่ยมๆ โอเค ก็ หาทางเข้าก่อนครับ โอ้ ไม่กล้าลงเลย หลอนเกิน โอเค <coughs> นี่ เรามาวิเคราะห์ก้อนหินดีกว่า ดูครับ การจัดวางหิน ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย การวางไม้ครับ ดูครับ ดูดีๆ การวางไม้ วาง สี่สิบห้า องศาเห็นไหมครับ นี่มันการวางแบบชาวเมโสโปเตเมียยุคโบราณนี่หว่า ไม่ได้แล้วครับ ผมต้องรีบตามไอ้คนนี้ให้ทันนะฮะ ผมต้องหาเบาะแส ก่อนอื่น ขอเรียกมอไซค์วินนะ เมื่อกี้เรียกแท็กซี่แล้วแม่งโกงราคามอไซค์วินดีกว่า ถึงจะไม่นุ่มตูดแต่ก็ อ่ะ ยังดีครับ ยังมีฮะ เดี๋ยวเรียกแป๊บ โอเคฮะ ผมก็เดินมาสักพักครับ แม่งอยู่หน้าปากซอยฮะ นี่ดู มอไซค์วินฮะ ดูครับ มันจะ มันจะเนี่ย แคบๆกว่าหน่อยครับ มันก็ตามสเต็ปมอไซค์วินฮะ แต่ก็เร็วกว่าครับ ถึงจะนุ่มนั่งไม่นุ่มตูด แต่ก็ ก็ ก็ยังดีฮะ ยังดีที่มียานพาหนะ นั่งครับ โอเค ผม ผมว่าเขาต้องไปอยู่เกาะอื่นแล้วแน่เลยครับ ผม ผมขอเดิน เอ้ย ขอนั่งมอไซค์วินไปข้างนอกแล้วกันฮะ นี่เห็นไหมครับ ดู แผนที่มันจะแบบมีเกาะเล็กเกาะน้อยบ้างเกาะใหญ่บ้างครับ ก็จะมีเนี่ย มีหลายเกาะครับ ก็ลองโหลดโหลดมาเล่นกันดูครับ เหมือน เหมือนจะนั่งเพลิน เอ้ย สตามินาหมด ชิบหาย ไอ้ย โอ้ย ทำไงดีอ่ะ เฮ้ย โห กะ กะจะแบบสำรวจเกาะ ซะหน่อย เป็นว่าเป้าหมายคือเกาะข้างหน้าเล็กๆนั่นนะฮะ เอาให้ถึงก่อน เนี่ยเห็นไหมมีหลายเกาะ ลอง ลองโหลดมาเล่นกันดูครับ มอนก็มีมั้ง แต่ก็น่าจะน้อยอะ เขาบอกว่าน้อย โอเค ผมว่าบิน เลียดเลียดน้ำดีกว่า มันน่าจะ ไวกว่าป่ะ หรือผมคิดไปเอง เฮ้ย โอเค บินอย่างเงี้ยดีกว่า โอ้โห มัน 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 มันถีบผมตกหรือว่าผมอยู่ติดน้ำเกินไปอ่ะ มัน แล้ว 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 แล้วจะทำยังไงครับเนี่ย ไอ้ฮัลโหลบ๊อบบ๊อบ โอเคมึงมึงลงมาลงมา โอ้โหโอ้โห ผมแม่ง มึง <laughs> ฟังคำสั่งดีมากโอ้โห แล้วตกไปอย่างนั้นแม่ง แม่งไม่ตายเหรอ โอ้ my god โอเคครับผมผมว่าผมจะวางแผนอย่างนี้ ลงไปฮะ ลงไปปลุกมันก่อนแล้วก็ ขี่มันขึ้นมา น่าจะทันมั้งใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาสำรวจเกาะอื่นกัน โอ้ย จะถึงแล้ว แล้วจะจะปลุกมันยังไงครับเนี่ย โอ้จะตายแล้วโอ้ย ต่อยแม่งแล้วกันมึงมึงมึงตื่นตื่นเฮ้ยตื่น ต่อยดีไหมเนี่ยต่อยแล้วกันเออนั่นแหละ เออเออเออไอ้ขี้ตุ๊ด แม่งแม่งแม่ง โอ้ยเอาไงดีวะขึ้นดีกว่าแม่งเอ้ย เอาขาหักอีกโอ้โหตกน้ำแล้วขาหักจำไว้นะครับ ใครที่ตกน้ำระวังขาหักครับโอ้ตายห่าเลยโอ้